ที่ใช้ชื่อสันป่ายางหลวงนี่ก็เพราะว่ามีต้นยางอยู่ตรงมุมวัดด้านเหนือนี่ ซึ่งสมัยหลวงปู่ครูบาคำซาวปโลท่านได้มีชีวิตได้ได้เล่าให้ฟังว่าต้นยางนี่ตอนที่ตัดเขาเอาไม้มาทำโรงเรียนประมาณก่อนปี สองพันห้าร้อย ต้นยางนี่มีคนนั่งได้ตัดตอแล้วนั่งได้ประมาณยี่สิบห้าคนเลยได้ชื่อว่าบ้านสันป่ายางหลวงเมื่ออาตมามาเป็นเจ้าอาวาสต่อจากหลวงปู่ครูบาคำซาวอุปโลวัดตอนนั้นโทรมมากโทรมจนชนิดที่เห็นแล้วน่าตกใจแบบวัดเก่าๆซ้อมซ้อไม่มีอะไรสักอย่างหลังจากที่อาตมาได้บวชมาก็ได้พัฒนาวัดแล้วก็อยู่ต่อมาก็โยมไพศาลแสนชัยประมาณเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามประมาณปลายปลายปีก็โยมไพศาลนุ่งกางเกงเก่าๆเสื้อกั๊กเอาผ้าขาวม้ามัดเอวขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆมาหาอาตมาก็มาเล่าให้ฟังว่าผมได้นิมิตผ่านจากเจ้าแม่จามเทวีได้เล่าถึงประวัติของวัดครับอาตมาก็ตกใจที่แรกก็ไม่ค่อยเชื่อละเอ๊ะหมอนี่มันมาจากไหนก็เลยว่าเอาลองเล่าให้ฟังสิคุณไพศาลก็บอกว่าเจ้าแม่เนี่ยฝากบอกมาว่าวัดนี้ต่อไปเนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นไปก็จะจะเจริญรุ่งเรืองแม่มอนหรือ เราเรียกว่าแม่มอนเนี่ยก็คือแม่เจ้าจามเทวีก็เล่าประวัติเกี่ยวกับท่านได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมกรรมฐานที่วัดท่านรักวัดนี้มากเจ้าแม่ได้ฝากบอกว่าตอนที่ท่านอยู่เนี่ยมีชีวิตอยู่ก็ได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้วัดนี้กว้างแล้วก็ช้างที่ส่งท่านมาจากวังท่านเนี่ยมีสองที่วังที่ศาลากลางจังหวัดที่หนึ่งอันนี้เป็นที่ว่าราชการของท่านแล้วก็วังที่อาศัยอยู่ก็คือวัดจามเทวีหรือเรียกว่าวัดกูกุดในโบราณท่านก็ขี่ช้างมาแล้วมาปฏิบัติธรรมที่นี่ช้างตัวนั้นก็ ไปอยู่ที่ หากินบริเวณที่กูช้าง ปัจจุบันเลยวัดนี้ออกไปประมาณสักกิโลแม่เจ้าก็มาปฏิบัติธรรมกรรมฐานในวัดแล้วก็เลยเล่าให้ฟังถึงเรื่องอดีตวัดเรื่องเจ้าแม่ได้มาเกิดเมืองลำพูนได้มีพ่อชื่อนั่นแม่ชื่อนั่นแล้วก็ได้บอกถึงภพภูมิชาติอาตมาท่านได้บอกถึงเรื่องอดีตชาติอาตมาว่าเป็นครูบามหายศที่คุณไพศาลว่านั่นแหละคุณไพศาลบอกว่าแม่จามเนี่ยมีเชื้อชาติมาทางหงสาวดีปัจจุบันก็คือรัฐมอญคือมอญสเตทของพม่าปัจจุบันนี้ย้ายจากโน่นมาอยู่ลำพูนเมื่อขอมเนี่ยมาอยู่ที่นี่หลวงพ่อสามองค์เนี่ยพระโสภโนพระเถระกันดโวพระเถระอุตโมก็ได้มาเปลี่ยนศาสนาจากชาวบ้านนับถือเทพเจ้าบวงสรวง ซึ่ง หลักฐานที่ว่าเมื่อกี้วลึงน่ะไปให้พิพิธภัณฑ์เก่าแก่มากไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้สูงประมาณเนี่ยพระพิฆเนศนี่เป็นดินปั้นและเผาแบบพระรอดเก่าแก่มากไปดูได้ในพิพิธภัณฑ์ส่วนอื่นๆนี่พบพวกหินแกะสลักตีนเสาปลายเสาพวกเศษหักของอิฐโบราณก้อนใหญ่ๆเริ่มทุ่มขนาดนี้ขนาดสี่สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยก็มีทั่วไปแล้วก็พระพิมพ์ที่ในวัดสันป่ายางหลวงนี่จะไม่เหมือนที่อื่น เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากแล้วก็ไม่เคยเปิดเผยให้ใครได้ได้รู้เรื่องเพราะว่ากลัว เรื่องนี้มันจะมากลายเป็นมาหวงมาหาสมบัติกันนะ เลยกลัวต้องรักษาอันนี้หน่อยนึง แล้วก็วัดก็ไม่ได้ขุดค้นเพราะว่าที่ขุดได้ออกมานั้นได้มาจากศาลารอยพระบาทที่ข้างวิหารหลังนั้นหน้าโบสถ์บริเวณหน้าโบสถ์นั้นขุดก็เป็นเจอแต่ก็ไม่ขุดไม่ขุดที่ขุดได้พบได้นี่ก็เพราะว่าไปขุดทำตีนเสาที่ฐานราก
ครับ
แล้วก็เป็นหลักฐานที่บ่งบอกถึงลำพูนว่าเก่าแก่ขนาดไหนตั้งแต่ยุคที่สมัยคนเดินเท้าไปอินเดีย แล้วก็นำรูปแบบพระเหล่านั้นเอามาไว้ที่ลำพูนแม้แต่พระรอดนี่ก็เป็นยุคที่ต้นแบบปาละพระพบพระประธานในโบสถ์ อายุพันสี่ร้อยกว่าปีสงสัยว่าจะเป็นต้นแบบของพระรอดเพราะมันมีลักษณะเหมือนพระรอดเป๊ะเป็นพระรอดในยุคปาละและพระประธานใน ในโบสถ์วัดสันป่ายางหลวงเนี่ยเก่าแก่มากประมาณพันสี่ร้อยเป็นหินหยกขาวนี่แหละ อายุเนี่ยรูปร่างลักษณ์เนี่ยเหมือนพระรอดเป๊ะเลย